สวัสดีครับ ผมหมอสิทธิชัยพินโยพจนาถครับ เป็นอายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อประจำโรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang ครับ วันนี้ก็จะมาพูดให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเบาหวานในภาวะวัยคนทำงานนะครับผม ถามว่ากินหวานแล้วทำให้เป็นเบาหวานจริงไหม อันนี้มีส่วนจริงนะฮะในคนไข้ที่เป็นเบาหวานชนิดที่สอง เพราะว่าการที่เรากินหวานมากๆเนี่ยทำให้อินซูลินเนี่ยต้องออกฤทธิ์เยอะขึ้น พอออกฤทธิ์เยอะขึ้น ร่วมกับเรามีภาวะทางโภชนาการที่ผิดปกติต่างๆเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสเป็นเบาหวานชนิดที่สอง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้กินหวานจะไม่มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเป็นเบาหวานชนิดอื่น เช่นเบาหวานชนิดที่หนึ่ง เบาหวานที่เกิดจากการตั้งครรภ์หรือว่าเบาหวานชนิดอื่นๆที่เป็นทางพันธุกรรม พวกนี้ถึงแม้ว่าเราไม่กินหวานเนี่ยแต่เกิดภาวะพร่องอินซูลินในร่างกาย คืออินซูลินไม่สามารถหลั่งออกจากตับอ่อนได้ ก็ทำให้เป็นเบาหวานได้ถึงแม้ว่าคนไข้ไม่กินหวานนะครับ คนที่อายุเกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะตรวจคัดกรองเบาหวานทุกราย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพบว่าเบาหวานเนี่ยเพิ่มขึ้นมากในประเทศนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่กลุ่มคนอายุน้อยๆนะครับ ถามว่าระดับน้ำตาลเกินเท่าไหร่เนี่ยควรจะต้องพบแพทย์นะครับ โดยปกติคือถ้าระดับน้ำตาลในเลือดหลังงดน้ำงดอาหาร แปด ชั่วโมงตอนเช้าเกิน หนึ่งร้อย หรือว่าระดับน้ำตาลสะสมเกิน ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถือว่าระดับน้ำตาลในเลือดเริ่มผิดปกติมีอาการสูงเล็กน้อยละเราเรียกภาวะนี้ว่าภาวะก่อนเบาหวานหรือภาวะเสี่ยงเบาหวานนะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราปล่อยภาวะนี้ไว้โดยไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยภายใน ห้า ปีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มคนไข้เหล่านี้จะกลายเป็นเบาหวานนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเจอตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้พบแพทย์แล้วก็สามารถปรับปรุงพฤติกรรมเพื่อรักษาตรงนี้ได้นะครับ อาการหลักๆที่เราเจอได้บ่อยๆเลย เช่นหิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อยนะครับ อยากอาหารมากๆ น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น หรือว่าน้ำหนักลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ พวกนี้เป็นเป็นสัญญาณเตือนที่เราจะต้องพบแพทย์นะครับ อีกอันนึงบางคนอาจจะมีแผลหรือว่าเป็นแผลต่างๆแล้วรักษาหายยากรักษาไม่หาย อันนี้ก็ต้องตรวจเรื่องเบาหวานเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนสำคัญมากที่ทำให้แผลรักษาไม่หายจากการที่คนไข้เป็นเบาหวาน ถ้าถามว่าเบาหวานรักษาให้หายขาดได้ไหมนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยคือเรามีคำศัพท์หนึ่งนะครับที่เรียกว่าเบาหวานระยะสงบนะครับ เปรียบเทียบก็คือคล้ายๆกับรักษาให้หายขาด หมายความว่าคนไข้เนี่ยคือสามารถหยุดยารักษาเบาหวานได้ ควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้วระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยโดยที่น้ำตาลสะสมไม่เกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หก เดือนขึ้นไป อันนี้เราเรียกว่าเบาหวานระยะสงบ หมายความว่ามันจะสงบโดยที่เราไม่ต้องใช้ยาเพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกับการทานอาหาร ถ้าเราไม่ทำต่อเนื่องไปตลอด เช่นวันดีคืนดีเราพฤติกรรมกลับมาแย่ลงอีก ทานเยอะไม่ออกกำลังกาย เบาหวานมันก็สามารถกลับมาใหม่ได้ ปกติเวลาเราเดินแล้วเราไปกระแทกอะไรเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บเวลาเป็นแผลเราจะรู้ตัว แต่ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยเส้นประสาทจะเสื่อมทำให้มีอาการเท้าชา เวลาเป็นแผลเนี่ยคนไข้จะไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวเนี่ยแผลก็ลุกลามแล้วนะครับ แล้วก็แผลเนี่ยหายได้ยากนะครับ เนื่องจากการทำงานของเม็ดเลือดขาวหลอดเลือดเส้นประสาทต่างๆมันผิดปกติไปในคนไข้เบาหวานนะครับ เพราะฉะนั้นเรามักจะพบว่าคนไข้เบาหวานเนี่ยเวลาเป็นแผลที่เท้าเนี่ยแผลมักจะลุกลาม สิบ เท่าของคนทั่วไปที่ต้องถูกตัดขานะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีนะครับ การรักษาแผลที่มาใหม่ๆมากมายนะครับ ทั้งการใช้การรักษาด้วยออกซิเจน ยาใหม่ต่างๆ เครื่องมือในการทำแผลต่างๆนะครับ โดยศูนย์เบาหวานที่โรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang เนี่ยนะครับ เราก็มีศูนย์รักษาแผลเบาหวานเฉพาะทางด้วย ซึ่งมีเครื่องมือและอุปกรณ์และยาพวกนี้ครบทุกอย่าง ซึ่งสามารถช่วยให้คนไข้ไม่ต้องเสียอวัยวะโดยการตัดขาเวลาเป็นแผลเรื้อรังได้ อย่างที่รู้กันว่าเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยเป็นเป็นโรคของโภชนาการการปฏิบัติตัว เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมีสุขภาพได้ก็ขึ้นอยู่กับโภชนาการการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันนะครับ ถึงแม้ชีวิตคนทำงานจะเร่งรีบแค่ไหน แต่ถ้าเราโฟกัสการกินที่มันมีสุขภาพดี เน้นอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำไม่กินหวานแล้วก็มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยคุณก็สามารถมีสุขภาพดีควบคู่ไปกับการทำงานในชีวิตประจำวันได้ ก็ถ้าหากผู้ฟังท่านใดสนใจหรือว่ามีปัญหาที่เกี่ยวกับทางด้านเบาหวานหรือว่าแผลเท้าเบาหวานนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang นะครับ เรามีศูนย์เบาหวาน ศูนย์แผลเท้าเบาหวานครบวงจรที่สามารถดูแลทุกท่านได้อย่างเต็มที่นะครับ